อุ้ย กูอัดเสียงไว้ พี่ทำพี่ฉัน
ไม่มีใครไม่ถูกนินทา ซาร่าคาซิงกินี ออกมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นปมนางเอกมอม้า ที่ออกมาพาดพิงดาราท่านอื่น ทำเอาโลกออนไลน์มองว่าวงการบันเทิงมีดราม่ามากมาย และไม่มีใครจริงใจกันเลยหรอ กำลังร้อนแรงหนักมากไม่มีลดเลยทีเดียวในโลกออนไลน์สำหรับเรื่องราวของนางเอกแก๊งมอม้านำโดย ใหม่ดาวิกา มิวนิษฐา มิ้นท์ชลิดา และมากกี้ราศีที่ได้ออกมาอัดรายการเมาส์มอยถึงดาราอื่นออกสื่อ จนหลายคนมองว่าไม่เหมาะสม และไม่ควรจุดประเด็นนี้ขึ้น รวมถึงแฟนคลับของทั้งสี่สาว และคนที่ถูกกล่าวถึงก็ออกมาวิจารณ์และดราม่าใส่กันอย่างดุเดือดตามไปด้วย โดยล่าสุดถึงขั้นมี แฮชแท็ก apologize to Bella campaign เพื่อขอให้นางเอกแก๊งมอม้าออกมาขอโทษ โดยล่าสุดใน Facebook ของนางแบบสาวซาร่าคาซิงกินีก็ได้มีการรีโพสต์ข้อความ quote คำพูดของสี่สาว และมีการแสดงความเห็นในมุมมองของสาวซาร่าเองว่า ไม่เคยมีใครไม่ถูกนินทา แม้กระทั่งพระพุทธเจ้า สุดท้ายพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าไม่มีหรอกคนที่ไม่เคยโดนตำหนิ ไม่เคยโดนนินทา เมื่อเกิดมาเป็นคนแล้วจงยอมรับเสีย การถูกชมถูกตำหนิเป็นของสามัญ มนุษย์เมื่อเกิดมาบนโลก ทำไมเราจึงต้องมีหูอยู่สองข้าง เพราะต้องพร้อมที่จะยอมรับคำพูดที่พุ่งมาจากทั่วทุกสารทิศ สุดท้ายเมื่อครบเจ็ดวัน คนกลุ่มนั้นก็เฉาไปหมดสภาพไปเอง นี่คือวิธีเอาชนะคำคนของพระพุทธเจ้า เวลาท่านทั้งหลายถูกตำหนิจงบอกตัวเองเสมอว่าเราเกิดมาเป็นคน อย่าหวั่น อย่าเกรงต่อคำชม คำตำหนิฉันนั้น ขนาดพระพุทธองค์ทรงเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์พร้อมด้วยความดี ยังทรงถูกตำหนิแล้วนับประสาอะไรกับมนุษย์ ซึ่งกระดำกระด่างอย่างเราจะไม่ถูกตำหนิบ้างล่ะ งานนี้หลังจากมีการอัปเดตข้อความไป หลายคนก็ไม่พลาดที่จะเข้ามากดไลค์และให้กำลังใจอย่างมากมาย แถมยังมาแสดงความคิดเห็น ชื่นชม ในทัศนคติของสาว ซาร่า แล้วก็พูดต่อว่าคนเราก็นินทากันทั้งนั้นละอย่าไปคิดมาก วงการบันเทิงอ่ะเนอะ ไม่ไหวไม่ไหวเลย สงสารทุกคน สงสารทุกฝ่ายนะบอกตรงๆ แย่แล้วดราม่าไปหมด ขอขอบคุณ อินสตาแกรม ซาร่าคาซิงกินี ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ